เฮ้ยโอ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 ้โหนี่หน้าตาดูดีมากนี่มันอะไรเนี่ยลูกเล่นเยอะแยะ
นี่คือ Juno D ตัวที่ถอดสเปคมาจากรุ่นพี่เลย
ผมอยากรู้ว่าหน้าตาดีๆ หล่อเท่ขนาดนี้เนี่ยมันมีดียังไง
เดี๋ยวผมจะสรุปให้ 5 ข้อแล้วกัน ข้อแรกนี่หน้าจอใหญ่และเป็นสีด้วย เวลาเราเลื่อนเวลาเราปรับอะไรเนี่ยค่อนข้างจะ friendly กับเรา
และข้อ 2 อ่ะ
ก็คือนี่ครับเขาเปลี่ยนตัวเองเป็น USB-C แล้วพอเสียบลงไปแล้วเนี่ยไม่ว่าเราจะเล่นเสียงโทรศัพท์หรือเสียงจาก iPad เนี่ยมันก็จะดังผ่านเครื่องออกไปเลย และนอกจากนั้นครับเสียบ Type C เส้นเดียวเป็นทั้ง MIDI แล้วก็ Audio ข้อ3นะครับก็คือถอดแบบมาจากรุ่นใหญ่ Synthesizer ที่สูงที่สุดตอนนี้ก็คือ Roland Fantom ซึ่งตัวนี้ใช้ระบบเดียวกัน นั่นก็คือระบบ Zencore เป็น Engine ที่อยู่ตั้งแต่รุ่นสูง ยันตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองเป็น Ecosystem ละข้อที่ 4 เนี่ยใช้ระบบ Zencore ใช่ไหมแล้วใช้ระบบ Zencore ผสมเสียงใน 1 ซีนนะครับได้มากถึง 8 เสียง
พูดกันง่ายๆเลยก็คือกดไปป๊าบเดียวเครื่องดนตรี8เครื่องดนตรีเล่นพร้อมกัน
ใช่
มันอย่างนั้น
ข้อสุดท้ายเป็นเรื่องของน้ำหนักครับ เห็นตัวใหญ่อย่างนี้ น้ำหนักแค่ 13.3 กิโลเดี๋ยวผมลองดูให้ดู
เฮ้ยเอ้ยเบาเบาเหรอเนี่ย นี่มันใหญ่มากนะละพี
นี่ตัว 6 อันนี้มันตัว 8 ไง อันนี้ตัว 6 ดูผมถือมือเดียว 5.5 กิโล ตัวนี้ทีเด็ดผมว่าตัวนี้น่าจะขายดีสุด อันนี้ 6.8 กิโลแค่นั้น ใช่เบามากๆ
JunoD ตัวนี้นี่มีคุณสมบัตินี่หลากหลายนะละพีนะ อยากรู้เลยไปซื้อได้ที่ไหนแล้วเอ้า
ก็ไปซื้อได้ที่ Music Arm ทุกสาขาไงครับ
เอ้ยอุ้ยเจ๋งมากเจ๋งมากเฮ้ยเจ๋งจะไปไหนละพี่ไปไหนโอ๊ย
Music Arms.